อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน ซัยยิดนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน กอลร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกอฮูกอลี อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนาฟุตูฮัลอาริฟีนบิฮิกมะติกะ วังชุรอะลัยนามินคอซาอินบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน กอลชัยคุเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาวะนะฟอะนาบิอุลูมิฮิฟิดดารอยน์อามีน อัลฮัมดุลิลลาห์ ก่อนอื่นก็ขอชูกุรต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ประทานชีวิตให้กับพวกเรา ยืนยาวมาจนถึงวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็อุสตาดมาเจอนักเรียนอีกครั้งเพื่อมาจัดการเรียนการสอนในรายวิชาฟิกนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หัวข้อว่าเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ เงื่อนไขทรัพย์สินที่ ขโมย นะครับเงื่อนไข ของทรัพย์สินที่ขโมย ชูรูตุลมัสรูกี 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 เงื่อนไขทรัพย์สินที่ขโมย ชูรูตุลมัสรูกี อัรบะอะตุน ชูรูตุลมัสรูกี อัรบะอะตุน เงื่อนไขทรัพย์สินที่ขโมย มีสี่ประการ เงื่อนไขของทรัพย์สินที่ขโมยนั้นมีสี่ประการว่าสี่ข้อ ข้อที่หนึ่ง อายะกูนะรบอุดีนาริน อายะกูนะรุบอุดีนาริน อายะกูนะรุบอุดีนาริน เงื่อนไขข้อที่หนึ่ง ทรัพย์สินที่ขโมยนั้น จะต้องครบพิกัด ตามที่ศาสนากำหนด กล่าวคือ ทรัพย์สินที่ขโมยนั้น จะต้องได้ รุบอุดีนาร์ ถึงจะตัดมือได้ ถ้าหากทรัพย์สินที่ขโมยนั้นไม่ถึงรุบอุดีนาร์ หรือว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ของดีนาร์ ก็จะตัดมือไม่ได้ รุบอูดีนาร์ คืออัตราชั่งประเภทหนึ่ง สมัยก่อนนะครับที่ มักกะฮ์หรือว่าโซนตะวันออกกลางก็ใช้เงินดีนาร์เงินที่เป็น ทำขึ้นมาจากทองนะครับ ถ้าเป็นเงินบาทไทย นะครับ รบดีนาร์ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ของดีนาร์ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง บาทนั่นเอง ท่านนบีได้กล่าวในหะดีษบทหนึ่งว่า ลาตักตะอุยะดุสซาริกี อิลลาฟีรุบอิดีนารินฟะซออิดัน รอวาฮุลบุคอรี ลาตักตะอุยะดุสซาริกี อิลลาฟีรุบอิดีนารินฟะซออิดัน รอวาฮุลบุคอรี ความว่า มือของขโมยจะไม่ถูกตัด นอกจากทรัพย์สินที่ขโมยนั้นมีมูลค่า อาจเศษหนึ่งส่วนสี่ของดีนาร์ขึ้นไป ดูเงื่อนไขข้อถัดไปนะครับ อายะกูนะมะฮริซัมบิฮิรซิมมิสลิฮิ อายะกูนะมะฮริซัมบิฮิรซิมมิสลิฮิ เงื่อนไขข้อที่สองนะครับ ทรัพย์สินที่ขโมยนั้นจะต้องอยู่ในที่ที่เจ้าของเก็บรักษาอย่างมิดชิด ทรัพย์สินที่ขโมยนั้น จะต้องอยู่ในที่ที่เจ้าของเก็บรักษาอย่างมิดชิด เช่น ถ้าเป็นเงินก็จะต้องอยู่ในตู้เซฟหรือว่าอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ถ้าเป็นรถก็จะต้องอยู่ในโรงรถ นะครับ ถ้าอยู่ นะสเปะสปะ เวลาถูกขโมยก็ จะตัดมือคนที่ขโมยไม่ได้นะครับอย่างเช่น นะ รถอยู่บนถนน มีพร้อมกุญแจอะไรแบบนี้นะครับถ้าโดนขโมยก็จะเอาผิดว่าจะตัดมือคนที่ขโมยไม่ได้เพราะ อยู่ในที่ที่ ไม่เหมาะสมนะครับ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขข้อถัดไปนะครับ อัลลายะกูนะลิสซาริกีฟีฮิมิลกุน อัลลายะกูนะลิสซาริกีฟีฮิมิลกุน เงื่อนไข ข้อที่สามนะครับ ทรัพย์สินที่ขโมยนั้น จะต้องไม่เป็นกรรมสิทธิ์เกี่ยวข้องกัน ทรัพย์สินที่ขโมยนั้นจะต้องไม่เป็นกรรมสิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกันเช่น ลูกจ้างขโมยเงินค่าจ้างของตัวเองจากนายจ้าง ลูกจ้างไปขโมยเงินค่าจ้างของตัวเองจากนายจ้าง กรณีแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นกรรมสิทธิ์เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน เวลาไปขโมยก็จะรู้ว่าจะไม่ถูกลงโทษหรือว่าจะตัดมือเขาไม่ได้นะครับเพราะ มีกรรมสิทธิ์ระหว่างกันนะครับ เงื่อนไขข้อถัดไปนะครับ อัลลายะกูนะละฮูฟีฮิชุบฮะตุน เงื่อนไขข้อที่สี่ ทรัพย์สินที่ขโมยนั้นจะต้องปราศจากข้อคลุมเครือนะครับ เงื่อนไขที่ขโมยนั้นจะต้องปราศจากข้อคลุมเครือ กล่าวคือ ถ้าทรัพย์สินที่ขโมยนั้นคลุมเครือหรือว่าชุบฮะ ก็จะ ไม่ไม่ถูกตัดมือนะครับ อย่างเช่นลูกไปขโมยของลูกไปขโมยทรัพย์สินของพ่อ หรือพ่อไปขโมยทรัพย์สินของลูก หรือ สามีไปขโมยทรัพย์สินของภรรยา หรือภรรยาไปขโมยทรัพย์สินของสามี หรือ ไปขโมยในช่วงที่หิวโหยว่าขาดแคลนอาหาร ทั้งหมดอาจจะไม่มีการลงโทษว่าตัดมือ ที่กล่าวมาทั้งหมดตั้งแต่ข้อแรกจนถึงข้อสุดท้ายนะครับ นี่คือเงื่อนไขนะของทรัพย์สินทั้งหมด ถ้าเกิดว่านะไปมีข้อใดข้อหนึ่ง ในจำนวนสี่ข้อ คนที่ขโมยก็ ก็จะตัดมือเขาไม่ได้นะครับนะคนที่ขโมยหรือว่าไปขโมย จะเอาผิดเขาไม่ได้นะจะทำโทษเขาไม่ได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการเรียนการสอนในรายวิชาฟิกไว้เพียงเท่านี้นะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอ ฮิวะบะเราะกาตุฮ์